หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณ กำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 น้องติ๊กให้ชื่อเรื่องว่า ทั้งรักทั้งแค้น เรื่องนี้เป็นเรื่องของใครติ๊ก
ค่ะ ของเพื่อนค่ะเป็นเรื่องของเพื่อนไปขอมันเอามาเล่า
ไปหาเรื่องมา
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
อ่ะพร้อมแล้วลุยเลยฮะ
คือเรื่องเนี้ยค่ะพี่เป้ต้องบอกก่อนเลยว่าหนูเนี่ย เป็นคนที่มีส่วนร่วมกับเรื่องราวเรื่องนี้ด้วย
อืม
แล้วก็ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็เป็นศาสตร์ของความเชื่อ
ครับ
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ
อืม
เพื่อนของหนูเนี่ยมันชื่อว่าไอ้ต้น มันเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมหาลัยอะค่ะคือคนเนี้ยเป็นคนที่สนิทกับหนูอะค่อนข้างที่จะมากเลยแหละ
ครับ
ไอ้ต้นเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์อ่อนๆค่ะพี่มันจะรับรู้ได้ว่าแบบที่ไหน
อืม
ปกติไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะไม่ใช่คนเห็นแบบหนู
ครับ
แล้วเวลาเราไปไหนกันเป็นกลุ่มเนี่ย ไอ้ต้นกับหนูเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวสแกนสถานที่อะพี่ว่าที่เนี่ย
อืม
นอนได้ไหมที่เนี่ยเข้าได้หรือเปล่า
เออครับ
จริงๆอะตั้งแต่รู้จักไอ้ต้นมาเนี่ยหนูจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งจะอยู่กับมันตลอดเลย
อืม
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้หญิงสวยค่ะพี่แล้วเขาดูยังดูเด็กๆยังดูแบบยังดูสาวอยู่เลยอะเขาสวยแบบผู้หญิงโบราณอะแล้วเขาแต่งชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้หญิงคนเนี้ยเขาจะถ่ายทอดอารมณ์ ออกมาทางสีหน้า แบบหลากหลายมากเลย ทั้งมีความเศร้ามีความโกรธมีความแค้นคือเหมือนคนเป็นไบโพล่า
อืม
แต่ในตอนนั้นน่ะหนูรู้สึกว่า ต้นน่ะมันก็ยังไม่ได้มีเรื่องเดือดร้อนอะไรแล้วตัวแฟนของไอ้ต้นน่ะ
อืม
เขาก็ดูเป็นเด็กที่เป็นคนที่ดวงแข็งคนหนึ่งหนูก็เลยไม่ได้รู้สึกห่วง จนกระทั่งเพื่อนมันเริ่มเล่าเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งให้หนูฟังตอนที่นั่งรถตู้กลับบ้านกัน มันบอกว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ย น้องที่เป็นแฟนนะคะ
อืม
ตอนพากันไปล่องแก่ง ปรากฏว่าไอ้แพที่มันล่องแก่งอะมันคว่ำแล้วในขณะที่มันคว่ำอะตัวน้องตัวแฟนเนี่ยก็จมลงไปใต้น้ำแต่ว่าตัวแฟนเนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะตะเกียกตะกายดันตัวเองขึ้นมาจากน้ำอะพี่แต่ว่าน้องบอกว่ามันไม่สามารถดันตัวเองขึ้นมาได้
อืม เฮ้ย อืม
เหมือนมีอะไรอะกดให้เขาอะจมลงไปใต้น้
ครับ
ำ แล้วในจังหวะที่กำลังจะขาดอากาศหายใจอะค่ะ แฟนของเพื่อนหนูเนี่ยมันบอกว่าเห็นคุณยายเนี่ย คุณยายของน้องเนี่ย เป็นคนดึงน้องขึ้นมาจากน้ำทั้งที่ตัวของคุณยายเองอะเสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว
คุณยาย เออ
เรื่องที่มันเล่าให้ฟังเนี่ยก็เลยเป็น ที่มาที่ไปที่ ตัวเพื่อนกับแฟนเนี่ยเริ่มเอะใจแล้วว่าใช่หรือเปล่าวะ
อืม
ในขณะที่กำลังคบกันนะคะ เขาก็มีเหตุ มีปากเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยทีแรกหนูคิดว่ามันอาจจะเป็นที่เพื่อนเราก็ได้เพราะตอนนั้นเพื่อนเราเป็นคนอารมณ์ร้อน
ครับ
แต่ทว่าหลังจากที่เลิกกับคนนี้แล้วไปคบกับคนใหม่เรื่อยๆสุดท้ายแล้วเลิกทุกคน
อืม
มันจะต้องมีเหตุการณ์หรืออะไรสักอย่างอะค่ะให้ต้องเลิกกันด้วยเหตุผลแบบประหลาดๆอยู่ดีๆก็จะ ผู้หญิงอยากอยู่คนเดียวอะไร everything เหตุผลสารพัดที่มันแปลกๆแต่ในเหตุการณ์ที่ก่อนที่เขาจะเลิกกันเนี่ย
อืมครับ
แฟนแทบจะทุกคนเลยจะบอกว่าเขาจะถูกผีอำ
อืม
แล้วผีที่มาอำเนี่ยเป็นผู้หญิง คือมันนอนกดมันนั่งทับคือไม่พอใจ
ครับ
เหตุการณ์นี้ก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องที่ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆอะค่ะเป็นความสงสัย
อืม
จนกระทั่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนมาเหมือนกับบ่นให้ฟังอะค่ะ ว่าแบบ ทำไมชีวิตกูเนี่ยมันจะต้องมีแต่เรื่องเศร้าๆ ทำไมกูไม่เคยสมหวังเลยวะ
อืม
หนูก็เลยคุยกับเพื่อนว่า มันแล้วมันจะไม่สมหวังยังไงอะมึงทำตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกไม่ใช่เดี๋ยวกูจะเล่าอะไรให้ฟัง
ครับ
เพื่อนก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังค่ะว่าหลังจากที่เราเรียนจบเนี่ยแล้วมันก็ต่างคนต่างออกไปใช้ชีวิตเนี่ย ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีคน เห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาสวยมากเลย
ครับ
ชอบเดินตามเพื่อนหนู
เออ
แล้วบางครั้งเนี่ยในขณะที่เพื่อนเพื่อนหนูเนี่ยมันกำลังขับรถเนี่ยไอคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยก็เห็นว่าด้านข้างของเขาอ่ะ เป็นที่นั่งด้านหลังที่อยู่ ด้านถัดจากคนขับอะค่ะ
ครับ
จะมีผู้หญิงคนเนี้ย ผู้หญิงสวยๆคนเนี้ยนั่งอยู่แล้วก็จะเอามือค่อยๆลูบที่หัวของเพื่อนเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็น
เฮ้ย ทั้งที่เพื่อน ของเพื่อนติ๊กอะ ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องแต่คนอื่นเห็นหมดเลยคนรอบตัวเห็นตลอด
เออ ครับ
จนในที่สุดเพื่อนหนูมันก็เลยมาเหมือนกับถามหนูว่ามึงเขามีจริงๆใช่ไหมผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
หนูก็เลยอธิบายว่า ไอ้ต้นคนเราทุกคนแม่งมีอดีตนะเว้ยอดีตที่เราเคยผ่านพ้นมาแล้วอะเราไม่ได้เกิดชาติเดียว
อืม
เราเกิดกันมาตั้งหลายชาติ
ครับ
ทุกคนมันผ่านการเวียนว่ายตายเกิดทั้งนั้น
อืม
ตอนแรกหนูคิดว่าเขาอาจจะแค่มาดูแลหรือเปล่าเพราะว่า เห็นว่าเขามาลูบหัวมันก็ดูโอเคอะ แต่ว่า พอหนูเริ่มลองคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยความแปลกมันก็อยู่ตรงที่ เพื่อนบอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันมีความไม่สบายใจ
อืม
พอมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานจะเป็นความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องมีความสุขเข้ามาในชีวิตอะค่ะพี่
ครับ
จู่ๆเนี่ยไอ้ความสุขนั้นน่ะมันจะต้องถูกดึงออกไป เหมือนกับเขามาช่วงชิงอะไรออกไปจากชีวิตมันตลอด
อืม
หนูก็เลย บอกเพื่อนว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวกูเปิดไพ่ให้ดูว่า สรุปแล้วเนี่ย มันอะไรยังไงกันแน่
อืมครับ
แต่ไพ่ที่เพื่อนได้อะค่ะพี่มันไม่ดีเลย
อืม
ได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นการช่วงชิงเป็นการแย่งชิงมา นั่นแสดงว่าเพื่อนเราในอดีตอาจจะเคยไปแย่งชิงหรือฉกชิงความสุขฉกชิงชีวิต
อืม
ของใครบางคนมาทำให้เขาไม่มีความสุขและเหมือนกับว่าตายด้วยความทุกข์
อืม ครับ
เรื่องนี้ก็เลยหนูก็เลยเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็เลยเอาไพ่กองเนี้ย ไปเหมือนกับว่าไปให้คนที่เขามีเซนส์ อีกคนหนึ่งดู
อืม
ปรากฏว่าในขณะที่กำลังนั่งนั่งดูไอ้ไพ่กองเนี้ยของหนูอยู่อะ คนที่เขา ดูรูปอะค่ะพี่จู่ๆอะเขาหงายท้องลงไปเลย
เฮ้ย ทำไมอะ
เออแล้วเขาบอกว่ากูไม่ดูแล้วกูไม่ดูแล้วไอ้ต้นมึงเก็บไปเลยนะมึงปิดรูปไปเลยกูไม่ดูแล้ว
เออเออ
เขาบอกว่าในจังหวะที่เขากำลังหงายท้องอะค่ะพี่ เขาเห็นเงาสะท้อนจากกระจกฝั่งตรงข้ามอะว่ามีผู้หญิงเนี่ยมายืนอยู่ขนาบด้านหลังเขา
อืม
แล้วก็เอามือเนี่ยกดลงเข้าไปที่ไหล่แล้วก็จิกลงไป
อืม
ทำให้เขาอะหงายท้องลงไปเลย
ครับ
ทั้งๆที่ด้านหลังมันไม่มีใคร
เออ
เรื่องนี้ก็เลยทำให้เพื่อนหนูเนี่ยกลับไปหาพระอาจารย์
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่ามันท่าไม่ดีแล้ว แบบเนี้ยมันไม่โอเคเลย พระอาจารย์ท่านก็เลยเหมือนพยายามเจรจาต่อรองให้ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ได้ก็คือเป็นคำตอบเดียวกับหนูเลยคือเพื่อนเราเคยไปช่วงชิงชีวิตช่วงชิงความสุขจากเขามา ทำให้เขาตายอย่างทุกข์ทรมาน
อืม อืม
พระอาจารย์ท่านก็เลยต่อรองว่า ให้ไปบวชไหมจะเอาไหมเดี๋ยวให้เพื่อนเราบวชให้ อะไรอย่างเงี้ย กว่าที่ดวงวิญญาณดวงเนี้ยจะยอมอะค่ะ พักใหญ่เลย
อืม
ที่พระอาจารย์ท่านเจรจาต่อรอง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยอมแล้วเขาก็ถอยออก แต่สิ่งที่ต้นจะต้องทำเลยก็คือ เขาต้องหมั่นทำบุญแล้วก็ให้ผู้หญิงคนนี้บ่อย
อืม
แล้วก็เวลาที่เขาจะใช้ชีวิต ในปัจจุบันนะคะเขาจะต้องคอยบอกว่าตอนเนี้ยเขากำลังมีคนใหม่นะ
อืม
เขากำลังจะพาใครเข้ามาที่บ้านนะเหมือนกับเราเป็นการบอกกล่าวเขาก่อนเราเป็นการให้เกียรติเขา
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ต้นจะต้องทำ แต่มันมีเรื่องราวดีๆก็คือการใช้ชีวิตของเพื่อนหนูตอนเนี้ยมันเริ่มดีขึ้นอะไรอะไรเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น
อืม
จากสิ่งที่มันแย่ๆค่ะพี่มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วตอนเนี้ย คนที่เขาเห็นผู้หญิงคนเนี้ยหลายๆคนรอบตัวมันอะเริ่มเห็นว่า ลักษณะท่าทางของผู้หญิงคนเนี้ยเขาดูมีความสุขมากขึ้น
อืม
แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น มันก็เลยทำให้ทุกคนอะเริ่มแบบ โอเคแล้วน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วอีกไม่นานเรื่องเนี้ยก็น่าจะจบลง
อืมครับ
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้เพื่อนหนูก็ยังอยู่ แล้วก็ยังมี
อืม
มีดวงวิญญาณดวงเนี้ยคอยตามอยู่เสมอ
เออ
ใช่จนกว่าเขาจะบวชอะค่ะพี่
เอ้ยแล้ว แล้วบทสรุปจุดจบมันจะเป็นยังไงอะติ๊ก
ต้องรออีกสักประมาณปีสองปีอะค่ะพี่ถึงจะรู้ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงเพราะตอนเนี้ยเพื่อนหนูหาเลิกบวชได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้จังหวะบวช
อืม อืม
คือตอนเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าดวงวิญญาณดวงเนี้ยก็ยังคอยตามเพื่อนหนูอยู่
โอ้โห
ใช่
มันกลายเป็นเหมือนกับ โอ้ยชาติจะปังก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเนาะใช่ไหม
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เออ เฮ้ย อืม มันหลอนนะกับการที่ ใครก็ไม่รู้ว่าเป็นไม่ใช่คนอ่ะคอยติดตามเราอยู่ตลอดเวลา
ใช่
แล้ว
คือคือเรื่องเนี้ยหนูโดนเพื่อนด่าเลยอะ
ตัวเราไม่เห็นนะอืม ด่าดิฮะเป็นพี่ก็ด่านะเป็นพี่ก็ว่าเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทอะมาทักแบบเนี้ยอุ้ยติ๊ก
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องที่ล้อเล่นน่ะนึกออกป่ะถ้าไอ้เพื่อนคนนั้นไปเป็นคนที่จิตแข็งหรือไม่กลัวผีมันก็ไม่เท่าไหร่ไงแต่ไอ้คนประเภทที่แบบมันกลัวเลยอะแบบโทษนะแบบกลัวแบบผีขึ้นสมองอะ เออ
ใช่ใช่
มันก็ไม่ไหวนะติ๊ก
คือคือเพื่อนนะหนูเพื่อนหนูว่ามันด่าเพราะว่าหนูอะรู้จักกันมานานแต่ว่าหนูอะไม่ยอมบอกมัน
อ่า อืม
ใช่
เอ้ย
เพราะว่าแต่ก่อนนะกลับด้วยกันตลอดแล้วหนูก็จะมองข้างๆเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนหนูก็ชอบถามว่าเอ้ามึงมองอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าไม่มีอะไร
โอ้ไอคนน่ากลัวไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ผีแล้วพี่ว่าติ๊กน่ะน่ากลัว <laughs> เออ เออจริงๆนะคนที่มีเซนส์ มีสัมผัสแบบเนี้ยแล้วมันอยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่ในกลุ่มของพวกเราเนี่ย พี่ว่ามันน่ากลัวว่ะ มันเห็นอยู่คนเดียวอะแล้วมันทำให้เราพวก
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบ
จิตตกอะ
เดี๋ยวรอบหน้าหนูเอาเรื่องอันนี้มาเล่าให้พี่ฟังดีกว่าตอนที่ไปทะเลกับเพื่อนอะ
อืม
แล้วก็ไอ้เติ้ลเออแล้วก็ไอ้ต้นนั่นแหละไปกับหนู
ครับ
ใช่แล้วก็ไปเจอกันทั้งกลุ่มเลย
เออเห็นกันหมดเลยเหรอ
เห็นกันอยู่สองคนแต่ว่าผีหลอกทั้งกลุ่ม
อ๋อ หุยเออ
เดี๋ยวรอบหน้าเอามาเล่าให้ฟัง
พร้อม ได้เออติ๊กมีถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เขาอยากจะสนใจจะเปิดไพ่ดูไพ่กับติ๊กอะจะติดต่อยังไงอะ อืม
ติดต่อ Facebook ก็ได้ค่ะแต่ว่า
ตอน
หนูไม่ค่อยว่างหนูจะว่างแค่วันอาทิตย์วันเดียวเอง
อ๋อโอเคก็เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าใครสนใจมีเรื่องอยากจะเข้าไปอ่านเรื่องแบบเนี้ยนะเรื่องผีเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรแบบนี้ฮะหรือว่าจะฝากเรื่องไว้ที่เพจของน้องตุ๊กติ๊กก็ได้นะครับตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผี
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
เออโอเคติ๊กขอบคุณมาก มาเป็นสายแรกเลย
ค่ะ
แล้วก็
ไม่ไม่ผีไม่ผี
อืม ไอพี่จ๋า
ใช่ไม่ผีจ๋า
แต่ก็น่ากลัวตามติดขนาดเนี้ย เออเออ
พี่เป้แต่สวยนะเอาสักคนไหม
โอ้ย ไม่ไหวอะ เฮ้ย พอพูดผีสวยแล้วแบบพี่นึกถึงพี่เรื่องที่พี่เพิ่งเล่าไปเองเลยอะเออ คุณราตรีอะเออไม่ไหวอะสวยยังไงก็
อ๋อ
ไม่เอาอะ
โอเค
<laughs> เออโอเคขอบคุณมากติ๊กที่สละเวลา
ค่ะ
มาเป็นสายแรกให้พี่นะมาเปิดรายการก๊อกก๊อกให้พี่
ได้ค่ะ
แล้วก็ยังไงเดี๋ยวพี่ ทักไป
จ้า
โอเคขอบคุณมากติ๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ